โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้ว วันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เดิมกันอีก แล้วก็จะต่อไปถึงอรหัตมรรคเบื้องต้น สำหรับการศึกษาเดิมในระดับแรกเราศึกษาเพื่ออารมณ์เป็นสมาธิ คือพื้นฐานเดิมก็มีการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียด และก็เป็นพื้นฐานใหญ่สำหรับกรรมฐานทั้งหมด อันนี้เราสามารถทรงได้กี่นาที จิตจะทรงอยู่ได้ตามลำดับ นี่ต้องทบทวนต้นไว้เสมอ และประการที่สององค์แห่งพระโสดาบัน คือพระโสดาบันมีศีลบริสุทธิ์เป็นสำคัญ และมีความเคารพในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นองค์จุดใหญ่องค์พระโสดาบัน เราทำได้แล้วหรือยัง อารมณ์ของเราทรงอยู่ได้แล้วหรือยัง นี่สำหรับพระโสดาบันถ้าจะกล่าวโดยจริยาก็หนึ่ง มีมรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เราทรงได้ไหม ประการที่สองมีพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติเทวตานุสติ พรหมวิหารสี่ และก็มีหิริโอตปะ มี อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ อันนี้เราทรงได้แค่ไหน ทรงได้ครบถ้วนหรือไม่ นี่ทวนกำลังใจเราอยู่เสมอ อย่าทำใจให้มันลอย และอย่าปล่อยอารมณ์ฟุ้งซ่านน้อมไปด้านของกุศล จงคิดว่าถ้าเราไม่สามารถจะทรงความเป็นพระโสดาบันไว้ได้ เตือนใจไว้เสมอว่าเราเกิดมาพบพุทธศาสนาแล้วก็เสียชาติเกิด เพราะว่าเราจะต้องทนทุกขเวทนาไปนับกับไม่ถ้วน ถ้าทรงความเป็นพระโสดาบันไม่ได้เราก็จะมีการเกิดเพียงแค่มนุษย์ กับเทวดาหรือพรหม เป็นแดนของความสุขแล้วก็จะเป็นมนุษย์โดยจำกัดชาติไม่ช้าก็เป็นอรหัตผล นี่ถ้าเราทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ต่อไปเราคลำให้ความเป็นสกิทาคามี สกิทาคามีมีจริยาทั้งหมดเหมือนกับพระโสดาบัน แต่ได้ว่าระงับความโลภได้มีด้วยอาการมีจาคานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์และปฏิบัติด้วย แล้วก็ระงับความโกรธในการทรงพรหมวิหารสี่เข้มข้นจนถึงขั้นอภัยทาน คือให้อภัยกับคนที่มีความผิดไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่ดึงเอาไว้นานๆที่เรียกว่าไม่มีพยาบาท ไม่จองล้างไม่จองผลาญบุคคลผู้นั้น บรรเทาความหลงมันได้มากกว่าพระโสดาบันนอกจากว่าจะนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้ว ก็เห็นโทษของการเกิดเห็นโทษของการมีขันธ์ห้าว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่เป็นอาการของพระสกิทาคามี เราทำได้แล้วหรือยังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อารมณ์พระนิพพานเรามีความจับแน่นหนาขึ้น นี้ต่อไป สำหรับพระอนาคามีเราศึกษากันมาแล้ว พระอนาคามีตัดสังโยชน์ได้อีกสองตัดได้เด็ดขาด นั่นก็คือกามฉันทะเห็นโทษของกามคุณ ว่าการเสวยกามคุณเป็นไปด้วยความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ ซึ่งเราจะเห็นได้ง่ายๆที่คนแต่งงาน เขาไม่มีอะไรเป็นสุขอยู่คนเดียวเป็นสุขดีกว่า ครองคู่เข้ามาต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่ง ถ้ามีลูกมีหลานมีเหลนขึ้นมาก็ทุกข์มากหนักขึ้น และกามคุณไม่ได้โทษไม่ได้คุณแต่ประการใดดึงมาซึ่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลามีความใคร่ไม่มีที่สิ้นสุด เราคนเดียวมีความปรารถนาวัตถุชิ้นเดียว ถ้าเป็นอยู่สองครองคู่ปรารถนาวัตถุสองชิ้นและสองเท่า ถ้าว่ามีลูกมีเต้าก็มีความปรารถนามากขึ้นต้องลำบากมากขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่เราพิจารณาแล้วเพิ่มกายคตานุสติกับอสุภสัญญาคืออสุภกรรมฐานมากขึ้น จนกระทั่งจิตตัดกามารมณ์ได้ขาดเด็ดขาด โดยมาเทียบกับร่างกายว่าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายของเขาก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา มันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยชั่วคราวระงับความ เรียกว่าตัดความกำหนัดในเพศและในสีสันวรรณะที่ได้หมด ไม่มีความหลงไม่มีความปรารถนาในสีสันวรรณะและเพศใดๆจนกระทั่งความรู้สึกในกามารมณ์หายไปเหือดแห้งสนิท แล้วก็สัญโยชน์ข้อที่สองคือปฏิฆะ สำหรับพระสกิทาคามีมีความโกรธเบาบางความโกรธเกิดขึ้นให้อภัยนี่แสดงว่าความโกรธเบามาก สำหรับพระอนาคามีไม่โกรธเลย ตัดอารมณ์ปฏิฆะคือการกระทบใจหายไป มีแต่ความเมตตาปราณีก็สู่ใจ นี่สำหรับพระสกิทาคามีเกิดเป็นคนอีกครั้งเดียวก็ปณิพาน สำหรับพระอนาคามีตายจากคนไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็นิพพานบนนั้น มีความรู้เดิมเราศึกษากันมาได้ถึงเพียงนี้เราทำได้แค่ไหน วัดกำลังใจไว้ให้เป็นปกติ ตอนนี้สำหรับพระอรหันต์ ความจริงถ้าเป็นพระอนาคามีและเป็นพระอรหันต์ไม่ยาก เพราะกิเลสหยาบทั้งหมดเราทำลายลงไปได้ก็ได้แล้วจากพระอนาคามี สำหรับพระอรหันต์เราก็หนึ่งเราไม่เมาในรูปฌานสองเราไม่เมาในอรูปฌาน นี่ก็หมายความว่าเรามีความเราก็พอใจในรูปฌานและอรูปฌานเหมือนกันต้องทรงไม่เป็นปกติ แต่จิตใจของเราไม่ยับยั้งอยู่เพียงนี้ว่ารูปฌานดีและว่าอรูปฌานดี ดีเกินไปกว่าที่เราไม่ต้องการอย่างอื่น มีความรู้สึกอยู่เสมอว่ารูปฌานและอรูปฌานเป็นกำลังใหญ่สำหรับจิต ที่จะกดกิเลสให้จมลงไปแต่มันยังฆ่าไม่ตาย ทำใจให้มั่นคงมีอารมณ์หนัก อารมณ์ตอนนี้ยังหนักอยู่จะมีความมั่นคงจับจิตแน่น เราจะสังเกตได้ท่านที่ทรงอยู่ในแค่นี้หรือต่ำกว่านี้ จะพูดน้อยเคลื่อนไหวน้อยระมัดระวังตัวมาก ตอนนี้ถ้าเราเห็นว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นของดีก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายังไม่ถึงที่สิ้นสุดที่เราจะต้องปฏิบัติเราก็มีความไม่ประมาทก้าวต่อไป ตอนนี้ความจริงระวังให้ดีนะเราอาจจะเผลอว่าเราเป็นอรหันต์ไปเสียก็ได้ เพราะอารมณ์ของเรามันหยาบอยู่แล้ว ในเมื่อเราทำลายความหยาบของจิตได้เราจิตมันเบา มีความปลอดโปร่งมีความเป็นสุข เพราะอารมณ์แห่งการรักในเพศรักสีสันวรรณะไม่มี อารมณ์แห่งความโกรธไม่มี เราไม่มีความประมาทในชีวิตเราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ได้ยัง นี่เราก็พิจารณาต่อไปว่าการไม่เมาในรูปฌานและรูปฌานเนี่ยมันของไม่ยาก เป็นเพียงใช้กำลังจิตก้าวเข้าไปหน่อยเดียวก็ใช้ได้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าตอนนี้ยังดีไม่พอ ตอนนี้สำหรับการก้าวต่อไปนี่เป็นของหนัก นั่นก็คือการตัดมานะความถือตัวถือตน พระอนาคามีนี่ยังมีมานะการถือตัวถือตน นี่การ ที่เขาเข้าไปตัดมานะ ก็ตัดกันตรงไหนความจริงกิเลสทั้งหมดตัดตัวเดียวที่สกายทิฏฐิ ถ้าเราเห็นว่าอัตภาพร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ที่อย่างเดียว เราก็หมด ความรู้สึกที่จะถือตัวถือตน เราถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาบ้าง เราเสมอเขาบ้าง เราเลวกว่าเขาบ้างเอาอะไรมันเป็นเครื่องวัด เอาฐานะเอาศักดิ์ศรีเอาวิชาความรู้ เอาสภาวะที่คงอยู่เป็นเครื่องเหยียดหยามกันอย่างนั้นหรือ มันก็ผิดทางนั้นอะไรมันจะดีขันธ์ห้าของเรากับขันธ์ห้าของเขานะดูที่อะไรมันจะดีกว่ากัน เขามีอาการ32เราก็มีอาการ32แล้วมันเหมือนกันไหม อาการ32ของเขากับอาการ32ของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางเหมือนกัน มีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน นี่เป็นจุดแรกที่เราจะพึงมองเห็น แล้วเราก็ลองไปนั่งวัดดูว่าไอ้เราดีกว่าเขาชั่วเขามันตรงไหน เอาเงินเอาทองที่มีมากกว่ากันมาเป็นเครื่องวัดอย่างนั้นหรือ ได้เงินทองมันห้ามความแก่ห้ามความป่วยห้ามความตายห้ามความทุกข์ได้ไหม มันก็ไม่ได้เป็นว่าเราจะมีทรัพย์สินสักเท่าไรก็ตามที เราก็ต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมีทุกข์เหมือนชาวบ้าน แล้วอะไรมาดีกับเขาล่ะ ตอนนี้หากว่าเราจะมียศถาบรรดาศักดิ์ไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์มันช่วยเราดีอะไรขึ้นมาบ้าง ช่วยไม่ให้เราแก่ได้ไหม ช่วยไม่ให้เราป่วยได้ไหม ช่วยไม่ให้เราตายได้ไหม ช่วยไม่ให้เรากระทบกระทั่งกับ กฎของธรรมดาคือโลกธรรมได้หรือเปล่า ไม่มีไม่ได้อีก มันห้ามไม่ได้นี่เอาตระกูลมาเป็นเครื่องวัดเราเกิดเป็นชาวตระกูลของมหาเศรษฐีบ้างเกิดในตระกูลของคหบดีบ้างเกิดในตระกูลของกษัตริย์บ้าง เกิดในตระกูลของขุนนางผู้ใหญ่บ้าง แล้วก็ต้นตระกูลของเรานะดีกว่าชาวบ้านอย่างนั้นดิ ต้นตระกูลเขาจะบ้านเขาตายเป็นแถวแถวต้นตระกูลของเราตายหรือเปล่า ต้นตระกูลเขาจะบ้านของเขามีความป่วยไข้ไม่สบายต้นตระกูลของเรามีความป่วยบ้างไหม ต้นตระกูลเขาแก่ของเราต้นตระกูลของเราแก่เป็นไหม มันก็เหมือนกันอีก ในเมื่อสภาวะมันเหมือนกันแล้วก็มองไปดูอีกที ว่าจิตที่เกาะขันธ์ห้าจะเกาะจิตที่ถือมันมีมานะทิฏฐิเป็นสำคัญ ถือว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขานะมันเป็นจิตดีและจิตทราม เราก็จะเห็นว่าการมานะตัวนี้สร้างอารมณ์จิตให้เป็นทุกข์ ถ้าเราคิดว่าเราดีกว่าเขา เราก็มีเพื่อนน้อยแล้ว เพราะอะไรเพราะคนที่เราเห็นว่าเขาเลวกว่าเขาต่ำต้อยกว่าเราเนี่ย เขาเลวกว่าเราต่ำต้อยกว่าเราเราก็คบเขาไม่ได้ ในเมื่อมีคนประเภทนั้นเข้ามาใจเราเกิดความไม่สบายไอ้การไม่สบายอย่างนี้เพราะรังเกียจเขาจิตมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นอันว่าคนเราหาเพื่อนยาก เมื่อมีเพื่อนน้อยความทุกข์มันก็มากความชื่นอกชื่นใจมันก็ไม่มีในเมื่อเวลาเข้าไปสัมผัสกับเพื่อน ตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าเราเสมอเขาเราเท่ากับเขามันเท่ากันตรงไหน ไอ้คนเท่ากันจริงๆเนี่ยมันจะต้อง เกิด เมื่อเสมอกัน แก่ด้วยกันพร้อมๆกัน ป่วยพร้อมๆกัน หิวพร้อมๆกัน ตายพร้อมๆกัน ในความรู้สึกต่างๆมันต้องมีความสม่ำเสมอกันหมด เขาสุขเราสุขเขาทุกข์เราทุกข์ แต่การอย่างนี้มันมีสำหรับเรากับเขาสม่ำเสมอกันไหม ไม่มี ต่างคนต่างมีความรู้สึกต่างคนต่างปรากฏทางกายเสื่อมโทรมไม่สม่ำเสมอกัน เกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกัน แต่ได้ว่าเรากับเขามีสภาวะต่างกันเราหิวเขายังไม่หิว เราป่วยเขายังไม่ป่วย เรามีความทุกข์เขายังมีความสุขนี่มันไม่เสมอกัน แล้วเราก็จะไปตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าเราเสมอกับเขาได้ยังไง ไอ้ตัวการคิดว่าเราเสมอกับเขาก็มันเป็นการทะเยอทะยาน การคิดว่าเราดีกว่าเขาเป็นการข่มขู่ทะเยอทะยานคิดทะนงตนว่าตนเป็นใหญ่ ถ้าเราคิดว่าเราเสมอเขามันก็เสียอีก เพราะบางคนเขามีจริยาเลว เราคิดว่าเรากับเขาเสมอกันเราก็ต้องพยายามเลวตามเขาไอ้ความเลวมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่ใช่ปัจจัยของความสุข ตอนนี้ถ้าหากว่าเขาดีกว่าเรา แต่เราดีไม่เท่าเขา เราคิดว่าเราดีเท่าเขาก็เกิดความประมาท ความประมาทอะไรมีการทะเยอทะยานคิดว่าเราดีก็เป็นการทำลายความดีที่เราจะพึงแสวงหาต่อไป เป็นอันว่าการที่คิดว่าเราเสมอเขามันก็เป็นส่วนแห่งความเลว ตอนนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งเราคิดว่าเราเลวกว่าเขา ตอนนี้ก็เป็นการทำลายความดีของตนเอง จิตใจมันก็หาความสุขไม่ได้ หมด เป็นอันว่าการถือตัวถือตนว่าเราเสมอเขาก็ดี เราดีกว่าเขาก็ดีเราเลวกว่าเขาก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ ทีนี้เราจะวางใจยังไงถึงจะสบาย อาการที่เราจะสว่างใจในตอนนี้ก็วางใจที่เพียงว่า ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุภายาตความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากการเกิด ไอ้การเกิดนี่มันมาจากไหนมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม เป็นอันว่าวางใจเป็นกลาง ใครจะดีใครจะชั่วยังไงก็ช่าง เราทำใจไว้เสมอเห็นคนใดเขาดีก็ยินดีกับเขา เห็นคนใดเขามีความสม่ำเสมอกับเราโดยธรรมเราก็พอใจ เห็นใครเขาเลวกับเราเราก็แสดงธรรมสังเวช ว่าเขาไม่น่าจะประมาทในชีวิต ควรจะคิดปรับปรุงตัวควรจะคิดปรับปรุงใจให้มีความดี เป็นอันว่าเราจะไม่เหยียดหยามใคร เราจะไม่ตีเสมอใคร เราจะไม่ข่มขู่ใคร รักษากำลังใจของเราให้เป็นสุข ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่มี มีอารมณ์อย่างเดียวที่เราเรียกกันว่าอุเบกขาวางเฉย เขาเรียกกันว่าพยากฤตไอ้คำว่าอุเบกขาวางเฉยตัวนี้มันไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสุขแล้วไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความทุกข์ มันเฉยเป็นธรรมดาใครเขาจะยังไงก็ช่างปรับปรุงใจของเรามีความสุข เห็นคนดีเข้ามาเห็นคนเสมอเรามาเห็นคนเลวเข้ามาเราก็มีจิตใจชื่นบานตลอดเวลา ไม่เหยียดไม่หยามไม่ข่มขู่ไม่ตีเสมอ ทำใจสบายเป็นกลางกลาง ถ้าทำใจอย่างนี้ตัวมานะทิฏฐิมันก็ไม่มี มานะทิฏฐินี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ระวังให้ดี มันจะดึงเราให้จมลงไปในอบายภูมิได้แต่หากว่าเป็นพระอนาคามีแล้วไอ้ตัวมานะทิฏฐิมันนิดเดียว ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าแม้นี่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจิตยังประกอบไปด้วยความเมตตาปราณีมากการทะนงตนเหมือนคนที่มีกิเลสหนาไม่มี นี่เป็นอนุว่าการทรงพระอนาคามีมีมานะอยู่นิดหนึ่ง ไม่ใช่หยาบอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้ เมื่อที่พูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็หมายความว่าเป็นมานะของคนที่มีกิเลสหนาเป็นปุถุชน สำหรับพระอนาคามีมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนแล้ว เวลานี้เราก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหัตตมรรค แต่ในตัวมานะถือตัวถือตนมันมีอยู่นิดเดียว ยังมีความรู้สึกอยู่ว่าเราเป็นกษัตริย์ มีความรู้สึกว่าเราเป็นขุนนางผู้ใหญ่ มีความรู้สึกอยู่ว่าเรามีฐานะดีมีฐานะจนอยู่ในเพศอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้มันก็มีนิดๆหน่อยๆเป็นแค่เป็นอนุสัยเท่านั้น ไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดโทษไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดทุกข์หนัก แต่ว่ามันก็เป็นอารมณ์ถ่วง ยังไม่สามารถให้เราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานในชาตินี้ได้ ฉะนั้นจึงวางอารมณ์เสีย ใครเขาจะยังไงก็ช่าง เขาจะดีเขาจะชั่วเขาจะเเลวเขาจะยังไงก็ตามเถอะ ไม่สนใจ เห็นหน้าคนเราคิดไว้เสมอว่าเป็นคนที่เราควรแก่การปราณี เห็นหน้าสัตว์แล้วก็คิดว่าเป็นสัตว์ที่ควรแก่การปราณี พยายามไม่ถือตนคนและสัตว์ก็ตามถือว่ามีธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเสมอกัน มีอาการ32เหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน สร้างอารมณ์ให้เป็นสังขารุเปกขาญาณในวิปัสสนาญาณ อย่างนี้การระงับการถือตัวถือตนย่อมเป็นของไม่ยาก อย่ามองคนด้วยฐานะอย่ามองคนด้วยศักดิ์ศรี อย่ามองคนด้วยความรู้ความสามารถ มองคนเป็นเพียงว่าสภาพของเขาเป็นวัตถุเหมือนสภาพของเรา จิตใจของเราพร้อมในการเมตตาปราณีไม่ถือตนเขาจะมาในฐานะเช่นใดก็ช่าง ถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด แต่กำหนดอารมณ์อย่างนี้เราก็สามารถจะกำจัดตัวมานะความถือตัวถือตนนั้นได้อย่างนี้เรียกว่าอรหัตมรรค ตอนนี้อรหัตมรรคนี่มันยังไม่หมด อุทธัจจะตัวสำคัญ คำว่าอุทธัจจะแปลว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านยังมีความต้องการนอกเหนือไปจากพระนิพพาน นั่นก็คือหมายความว่ารู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุข อารมณ์เป็นสุขที่บางครั้งมันเกิดความพอใจ คิดว่านี่เราจะทำไปทำไมเนาะดิ้นรนไปทำไม ในเมื่อเราเป็นพระอนาคามีแล้วตายเป็นเทวดาแล้วพรหมแล้วก็นิพพานบนนั้น บางครั้งมีอารมณ์ประมาทอยู่นิดหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ประมาทในด้านของอกุศล ประมาทในการยับยั้งจิตของตนว่าทำไปก็เหนื่อยหน่ายเปล่าๆใจเราก็สบายแล้วเราตายเป็นพรหมก็เป็นเทวดาเราก็ไปนิพพาน เรายับยั้งความดีไว้แค่นี้ดีกระมัง บางครั้งมันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าหากจะกล่าวว่าเป็นโทษหรือมันก็ไม่เป็น ไอ้โทษไอ้ทันนั้นมันไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นการกักตัวเองไว้ในชั่วขณะหนึ่ง ตอนนี้ท่านยังไงเราก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะรักษาอารมณ์อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ ว่าแกนิดหนึ่ง เราจะไม่พึงให้มีในชีวิตของเรา เราต้องการพระนิพพานในชาตินี้ โดยสรุปตัวท้ายเสียทันทีคือตัดอวิชชาความโง่ มานั่งใคร่ครวญว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี เป็นดินแดนที่ไม่พ้นความทุกข์ ความทุกข์มันมีกับเราได้ทุกขณะจิต เราเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความร้อนความหนาวความหิวความกระหายความปวดความเมื่อยป่วยไข้ มีความไม่สบายมีความตายเป็นที่สุดมีการกระทบกระทั่งอารมณ์ของชาวโลกไม่เป็นเรื่องโลกมนุษย์ไม่ดี เทวโลกกับพรหมโลกไปพักความดีอยู่ชั่วคราวไม่มีความหมายใจของเราตั้งกรอย่างเดียวคือพระนิพพานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าจิตถึงตอนนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตจะเบามากเหมือนกับมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลย จิตมันสบายสบายกำลังฌานที่เราเคยมั่นคงกดอารมณ์นิ่ง มีความหนักมันจะสลายตัวไป แต่ว่าจิตใจของเรามีความสุขจะกระทบกระทั่งอาการอย่างใดก็ตามทีไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีความลำบาก ไม่มีอะไรที่จะมีความหนัก ไม่มีอะไรที่จะทำจิตใจของเราให้เราร้อน ได้ยินเสียงคนด่าก็สบายใจ คิดว่าเขาไม่น่าจะทำความชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ ได้ยินเห็นใครเขาสรรเสริญเราก็ไม่มีความสุขใดๆไม่สั่นคลอน รู้สึกว่าความสรรเสริญไม่มีความหมายเราดีขึ้นมาได้ไม่จะอาศัยการสรรเสริญ หรือว่าถ้าเราไม่ดีก็ไม่จะอาศัยการแช่งด่าของบุคคลใด เหตุความดีจะมีขึ้นมาได้และไม่มีดีไม่ความไม่ดีจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเราปฏิบัติเท่านั้น ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททรงได้อย่างนี้เรียกว่าอรหัตผล อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนต่อที่นี้ไปกาลเวลาก็สมควรแล้ว ขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา